สวัสดีค่ะเพื่อนๆ อยู่ในช่วงซัมเมอร์แล้วก็หนูก็ยุ่งมาก แต่ว่าพอเปิดมือถือปุ๊บแล้วเจอข่าวเนี้ยขออัดคลิป จัดสักหน่อยนะ ตอนนี้ครม.ไฟเขียว นิรโทษกรรมบุคลากรทางการแพทย์ นะคะ คือจริงๆแล้วบุคลากรทางการแพทย์เนี่ยเขาได้มีกฎหมายคุ้มครองอยู่แล้วนะ แต่การนิรโทษกรรมในครั้งนี้ นะ มันเหมือนกับว่าใช้คำว่าบุคลากรทางการแพทย์มาเป็นกำบังให้กับตัวเอง แต่กฎหมายนี้ก็ไปคุ้มครองอ้อมให้กับคนที่เกี่ยวข้องในเรื่องการจัดการบริหารเกี่ยวกับโควิดที่ผิดพลาด เพื่อที่จะไม่ต้องรับผิดชอบ อย่างพวกกลุ่มที่อยู่ใน สาธารณสุขที่ไม่ใช่หมอที่ไม่ใช่พยาบาลเนี่ย นะ คือแบบเนี้ยมันไม่ถูกต้อง นี่คือ ระบบของประยุทธ์ สลิมของกูหายไปไหนหมดยังไม่รู้เลยนะมึงออกมาค้านบ้างไหมถามจริงมึงหายไปไหนกันหมด อะมึงอย่าอมสากหรือนกหวีดติดคออยู่ที่บ้านสัตว์ นะ เกิดอะไรขึ้นที่ประเทศไทยดีๆตอนนี้มันปัดความรับผิดชอบ ไฟเขียวได้อย่างไร ถ้า ถ้ามึงมีความผิดน่ะมึงต้องรับผิดชอบ มึงออกกฎหมายเพื่อปกป้องตัวเองปกป้องพวกพ้องมันใช่ไหมอ่ะมันถูกต้องไหม พวกมึงนี่มันเผด็จการจริงเลย ฮะพอเขา จะตรวจสอบก็ไม่ได้พอเขาจะอภิปรายไม่วางไว้ไม่ไว้วางใจพวกมึงก็ดิ้นพวกมึงก็อ้างพวกมึงก็แถ เอกสารลับหลุดแล้วหลุดอีกมึงก็อ้างเอกสารปลอม ฮะเพราะว่าคนที่องค์กรอ่ะมันมีคนที่ไม่เห็นด้วยกับพวกมึงเอกสารมันเลยหลุดเพราะเขาแอบถ่ายรูปแล้วก็ส่งให้คนนั้นคนนี้ทีให้ดู มันก็เลยหลุดมันก็เอกสารจริง มึงก็อ้างนะ ไม่มีความโปร่งใสนี่คือรัฐบาลของประยุทธ์ ไม่งั้นเขาจะออกมาต่อต้านพวกมึงหรือคืนปล่อยไว้แบบนี้ประเทศ ประเทศชิบหายหมดเลยตอนนี้ก็ชิบหายจะแย่อยู่แล้วบริหารจัดการยังไงมึงล้มเหลวมาก ขนาดวัคซีนมึงยังไปแบ่งกันแดกมึงไปแบ่งกันฉีดไอ้สัตว์ หมอจริงๆแล้วยังรอฉีดอยู่ตอนนี้มันผ่านไปกี่วันแล้วมึงฉีดกันยังฮะขนาดแค่ไฟเซอร์ที่เขาอุตส่าห์บริจาคให้ ของอเมริกา มึงยังฉีดให้แพทย์ไม่ครบเลยมึงให้ใครไปฉีด ญาติพี่น้องของคนที่มีเส้นมีสายคนที่ไม่ใช่ หมอพยาบาลด่านหน้าจริงๆมึงก็ไล่กันไปฉีดหมดนี่คือระบบของประเทศไทยที่มันห่วยแตก นะ พวกระบบเส้นสาย ยิ่งประยุทธ์เข้ามาบริหารงานด้วยตอนนี้หนักเข้าไปใหญ่เลยบอกไว้เลยนะ ตามหาสลิมพวกนี้เป็นไงบ้างล่ะมึงออกมารับผิดชอบ ออกมาพูดอะไรบ้างออกมาเป่านกหวีดให้กูได้ยินอีกครั้งหนึ่งทีสิมึงค้าน กฎหมายนิรโทษกรรมไม่ใช่เหรอไอสัตว์ฮะตอนนี้มึงทำอะไรอยู่ฮะ มึงออกมาเลยนะคะ สัตว์เอ้ย